อันนี้ลองเร่งดิ
แม่งตัดที่สี่พัน
คนที่อยู่ข้างเธอ เขาก็แค่เพิ่งเจอ รักฉันเมื่อเธอได้ไหม แต่ก็รู้ว่าฉัน คงถามได้แค่ใน ใจ
กล้องอะไร
วิดีโอ
ฮะ
วิดีโอจิ๋ว
กี่บาทเนี่ย
พันกว่าบาทเอาไว้ติดในรถไง
ให้มันถูกเลย
ป้องกันขโมยได้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่แบตเอานะ
ใช้แบตโทรศัพท์มือถือ
เราถ่ายไว้เลยมันอยู่ได้นานไหมเนี่ยคืนนึง
เดี๋ยวถ่ายให้เจ้าของมันดูก่อน
มันเฉพาะที่เนี่ยอย่างเงี้ย เราต้องขายเขาจะที่
ของใจ มันจะแสนจะดูมืดมน เมื่อไรจะมองตรงนี้ คนที่อยู่ข้างเธอ เขาก็แค่เพิ่งเจอ รักฉันเมื่อเธอได้